สวัสดีครับผมตุลนะครับช่อง Tarot with Tul นะครับผมวันนี้จะเป็นการมาทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับประจำเดือนสิงหาคม 2568 นะครับโดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับสวัสดีชาววันอาทิตย์ทุกท่านด้วยนะครับผม หมอตุลนะครับได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับโดยแบ่งการทำนายออกเป็น3ช่วงนะครับความรักคนมีคู่ความรักคนมีคนคุยและความรักคนโสดนะครับท่านใดที่อยากจะดูในช่วงไหนสามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับ ก่อนที่จะมาทำนายดวงกันนะครับหมอตุลขอแสดงทัศนคติเกี่ยวกับความรักของหมอตุลไว้ก่อนนะครับความรักดีๆนะครับจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรายอมรับในตัวตนซึ่งกันและกันให้ได้ก่อนนะครับคนเรานะครับเกิดมาก็แตกต่างกันแล้วนะครับอย่างเพศชายนะครับเกิดมาก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงบึกบึนนะครับฮอร์โมนในร่างกายก็เป็นฮอร์โมนเพศชายนะครับเพื่อสมัยก่อนเนี่ยจะได้เอาไว้ออกไปล่าสัตว์หาอาหารนั่นเองนะครับส่วนผู้หญิงนะครับก็จะเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะครับแล้วก็จะมีร่างกายที่อ่อนโยนอ่อนนุ่มนะครับเอาไว้ดูแลลูกหลานนั่นเองนะครับเกิดมาก็ต่างกันนะครับการเลี้ยงดูความรู้ประสบการณ์ก็ต่างกันนะครับข้อดีข้อเสียก็ต่างกันแน่นอนนะครับความรักดีๆจะเกิดขึ้นได้นะครับก็ต่อเมื่อเราเปิดข้อเสียซึ่งกันและกันและยอมรับมันให้ได้ก่อนนะครับ แล้วหลังจากที่ยอมรับในตัวตนยอมรับในข้อเสียซึ่งกันและกันได้แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงข้อเสียนะครับให้มันเกิดจุดตรงกลางร่วมกันนะครับอย่างเช่นคนหนึ่งเป็นสีแดงนะครับคนหนึ่งเป็นสีเหลืองนะครับจับมารวมกันกลายเป็นสีชมพูนะครับมันก็จะมีคำที่เรียกว่าการเติบโตทางจิตวิญญาณร่วมกันนะครับหรือที่พระพุทธศาสนาเรียกว่าการมีศีลเสมอกันหรือทางสายกลางนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มทำนายเลยดวงกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเอาดวงความรักคนมีคู่ก่อนเลยนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับขอดวงความรักนะครับ ของ คนมีคู่นะครับ ที่เกิดในวันอาทิตย์ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับ ของ คนที่มีคู่นะครับ แม่สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเปิดเดือนมานะคนมีคู่นะครับมีลักษณะของการที่มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะครับมันมีการปรับจูนเข้าหากันเหมือนกันนะครับแต่ดูท่าทางคุณและคนรักเนี่ยมีเรื่องไม่เข้าใจกันพอสมควรเลยนะทำให้เกิดมีปากเสียงกันเข้าเปิดเดือนมาก็มีปัญหากันเลยนะครับจากที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับมาแบบไม่คาดฝันเลยนะครับมันเหมือนกับมีความพยายามแล้วนะความพยายามที่จะเข้าหาอีกฝั่งหนึ่งหาจุดตรงกลางร่วมกันแล้วแต่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ ค่อนข้างจะหาเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะครับทำให้เกิดมีปากเสียงขึ้นมานะครับพอเปิดเดือนมาก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะครับแล้วก็เข้าไปสู่กลางเดือนโอ้โหปัญหาหลักๆของคุณกับคนรักเลยนะครับจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ ไปเสพติดโดพามีนนะครับอาจจะเป็นแบบทำตัวเพย์บอยทำตัว bad boy bad girl ก็เป็นไปได้นะครับหรือไม่นะครับก็อาจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไปเสพติดโดพามีนด้านไม่ดีครับผมอาจจะเสพติดสุรายาเมานะครับอาจจะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นนะครับหรือแม้กระทั่งแบบว่าคิดไม่ดีเรื่องการเงินการทองก็เป็นไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งคนรักนะครับแล้วก็มีภาวะของการที่เป็นเด็กดื้อค่อนข้างจะสูงเลยนะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ที่รุนแรงก็เป็นไปได้นะครับทำให้มันเหมือนกับมีฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่รู้สึกแย่นะครับแล้วก็รู้สึกว่าทำไมมันดื้อจังวะ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับมีภาวะของการเป็นเด็กดื้อแต่ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ได้ทะเลาะกันถึงขั้นรุนแรงนะคุณและคู่รักนะครับมันจะเป็นลักษณะกันที่แบบว่าเหมือนกับไม่ค่อยชอบนิสัยด้านนี้สักเท่าไหร่นะครับบางทีเนี่ยอาการเป็น bad boy bad girl หรือว่ามีความ dark เนี่ยมันก็มีเสน่ห์นะแต่ถ้ามันหนักเกินไปเนี่ยบางทีมันก็ปวดหัวหรือว่าทำให้คนรักเนี่ยรู้สึกแย่ได้เช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีพลังงานด้านนี้เข้ามานะครับทำให้คุณและคู่รักเนี่ยมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆนะครับมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆแต่อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนนะ ทิศทางความรักของคุณจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะมีการยอมรับในตัวตนซึ่งกันและกันนะอย่างไรก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าความเป็นอะไรที่มันดูแบดแบดเนี่ยมันก็ดึงดูดเพศตรงข้ามได้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็ในเมื่อคุณเลือกหรือว่าเขาเองก็ตามนะครับเลือกที่จะรักกันแล้วอ่ะมันก็อาจจะจำเป็นจะต้องยอมรับในข้อเสียตรงนี้ซึ่งกันและกันให้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็ถ้าไปแบบว่าไม่ยอมรับกันท่าเดียวหรืออะไรเงี้ยส่วนไอ้ส่วนที่เป็นแบดแบดนะคนที่เป็นฝ่ายแบดนะคุณก็อาจจะต้องจำเป็นจะต้องปรับสักนิดนึงเพื่อคนรักนะครับแบดเกินไปเดี๋ยวคนรักก็จะหนีเอานะครับอาจจะมีพลังแต่อย่างไรก็ตามนะในช่วงปลายเดือนนะครับมันจะมีพลังแห่งการที่มองไปในอนาคตร่วมกันนะครับแล้วก็มีทิศทางความรักที่ไปกันข้างหน้าได้ดีนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะว่ามันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่อัตรารุนแรงมากนะครับความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับแล้วก็เอาแต่ใจพอสมควรไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับแข็งจะมีภาพของการที่ไปแต่ก็ดีขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าแบบว่าจะต้านกันอย่างรุนแรงอย่างเดียวนะครับมันจะเป็นคู่รักที่เหมือนคู่รักคู่กัดนะครับไม่ค่อยจะยอมกันนะครับในเดือนของสิงหาคมนี้เลยนะครับจะมีฝ่ายหนึ่งที่แบบว่าแข็งไม่ยอมนะครับไม่ยอมท่าเดียวเลยมีความแบบว่าเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยพร้อมจะไม่เปลี่ยนใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้ประมาณนี้นะครับมันก็เลยยังพอที่จะไปกันได้อยู่นะครับแต่ก็จะไม่ได้แบบรักกันหวานซึ้งแบบโอ้โหโรแมนติกกันอะไรอย่างนั้นนะครับจะเป็นคู่รักคู่กัดนะครับคู่ไม่ยอมกันนะครับแล้วก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มันแบดเนี่ยก็ดูท่าทางเขาจะยึดกับเรื่องนี้มากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าเขาจะไป ติดอะไรที่เป็นโดปามีนด้านลบก็ตามนะครับเขาก็จะมีความแข็งขืนตรงนี้มากพอสมควรนะอาจจะเพราะฉะนั้นคุณก็ถ้าคิดจะคบกับเขาต่อคุณก็ต้องให้เวลาเขาในการที่จะแก้ไขตรงนี้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ไหวคุณอยากจะ move on ไม่เอาแล้วอันนี้ก็ต้องอยู่ที่คุณจะพิจารณาเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคู่รักชาววันอาทิตย์นะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งคุณนี่ก็ต้องพิจารณาเหมือนกันนะครับว่าคุณจะเลือกคนรักหรือว่าคุณจะเลือกสิ่งที่คุณพอใจนะครับเอาต่อไปนะครับมาดูความรักของคน มีคนคุยกันบ้างดีกว่านะครับโอ้ความรักคนมีคู่นี่ปวดหัวเหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเป็นเรื่องใหญ่โตนะครับเอาความรักคนมีคนคุยบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับขอ ดวงความรักนะครับของคนที่มีคนคุยนะครับ ชาว วันอาทิตย์ด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับผมโอ้ความชาววันอาทิตย์นะคนที่มีคนคุยนะความสัมพันธ์คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะไปได้ดีเลยนะครับดีแบบว่ามองเห็นอนาคตร่วมกันเลยนะพอเปิดเดือนมาเลยนะครับเปิดเดือนเข้ามาคนคุยเนี่ยเหมือนเขาจะค่อนข้างที่จะเปิดใจกับคุณมากขึ้นนะจะมี6ถ้วยขึ้นมาพร้อมกับตัว3ไม้เท้านะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มที่จะปรับจูนความสัมพันธ์กันได้ดีนะครับแต่ก็ต้องระวังสักนิดนึงนะครับระวังเรื่องของอาจจะมีพวกคนรักกงคนรักเก่าหรือว่าอดีตที่อาจจะเข้ามาพัวพันนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะครับอาจจะเป็นฝั่งคุณก็เป็นไปได้นะครับมันก็เลยทำให้สถานะที่ชัดเจนเนี่ยมันยังไม่อยากจะชัดเจนนะครับเพราะว่ายังแบบว่ายังพัวพันกับความหลังครั้งเก่าอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะคุณและคนที่กำลังคุยอยู่เนี่ยเริ่มที่จะมองไปในอนาคตร่วมกันได้แล้วนะครับมีการหยิบยื่น ความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันนะครับเปิดใจกันได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ เข้าสู่ในช่วงกลางเดือนก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเหมือนกันนะครับบุญพาวาสนาส่งเหมือนกันนะเพราะว่ามีตัวไฮโลฟานขึ้นมาด้วยนะครับแสดงว่าคุณและคนที่คุณกำลังคุยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีดวงสมพงษ์กันเลยนะครับ มีดวงสมพงษ์กันแล้วก็ค่อนข้างที่เป็นคู่บุญคู่บารมีเลยนะเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องใช้ความใจเย็นนะครับสักนิดนึงนะครับให้ความรักความอะไรต่างๆเนี่ยมันพาไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่านะครับมันมีภาพของการที่ยังไม่ชัดเจนเกิดขึ้นเหมือนกันนะน่าจะเกี่ยวพันกับเรื่องของคนเก่าหรือเรื่องของอะไรต่างๆนานาที่เข้ามาเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้แย่นะครับโดยรวมๆนะมันจะมีเรื่องที่เขายังเปิดกับคุณไม่หมดแค่นั้นเองนะครับในช่วงปลายเดือนเนี่ยมันจะชัดเจนมากเลยนะครับว่าเขาจะมีเรื่องที่ยัง ยังอยากจะปิดบังยังอยากจะอะไรอยู่หรือกระทั่งฝั่งคุณก็ตามนะครับยังแบบว่ายังห่วงพื้นที่ส่วนตัวนะครับยังมีความเป็นอยากจะดูให้นานกว่านี้อีกสักหน่อยนะแต่คุณก็จะเห็นสัญญาณที่ดีแล้วนะครับว่ามันจะมีการเริ่มต้นพัฒนาพูดคุยกันได้ดีมากขึ้นนะครับถึงจะมีความปั่นป่วนเกิดขึ้นแต่สถานการณ์จะดีมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็อย่าไปหวังนะว่ามันจะแบบชัดอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามีตัวไฮเพทีที่มันแน่นอนอยู่แล้วว่าจะยังคงไม่ชัดเจนต่อไปแต่ความสัมพันธ์จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับน่าจะยังยึดติดกับอดีตอยู่นะครับมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์หรือไม่ก็อาจจะมีทางเลือกอะไรต่างๆเข้ามานะครับไม่ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะครับมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ยังไม่ค่อยจะชัดเจนนะครับเอาต่อไปนะครับมาดูคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับฝั่งคนมีคู่ปวดหัวนะครับเห็นแล้วปวดหัวแทนฝั่งคนมีคนคุยเริ่มจะมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วนะครับมาดูคนโสดกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับขอดวงความรักนะครับ ของ ชาวโสดนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของ คนโสดนะครับที่เกิดในวันอาทิตย์ด้วยนะครับ สำหรับชาวโสดนะโอ้โหคุณนี่แหวกชาวบ้านเขาเลยนะครับชาวบ้านเขาปวดหัวกันคุณไม่ปวดหัวกับเขานะครับเปิดเดือนมานะครับโอ้โหเสน่ห์ค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับมีความโรแมนติกนะครับใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ชอบนะครับโอ้เสน่ห์แบบว่า lover ขึ้นมาเลยนะครับมีเกณฑ์สูงมากเลยนะครับที่คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับใครบางคนแบบโอ้โหถูกใจใช่เลยนะครับหรือในบางคนเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายอาจจะไปตกหลุมรักใครบางคนเลยนะครับเป็นช่วง fall in love เลยนะเพราะว่ามีไพ่แห่งการเริ่มต้นขึ้นมากับไพ่คู่รักเลยนะครับโอ้เปิดเดือนสิงหาคมมาคุณเตรียมรับเลยนะครับถ้ายังไม่เจอเดี๋ยวจะได้เจอในเร็ววันนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่คุณรู้สึกโรแมนติกเลยนะครับรู้สึกถึงความหวานรู้สึกว่าอยากที่จะพัฒนาไปเป็นคู่รักเลยเอางี้ดีกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมถึงแม้จะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเป็นคนที่คุณรอคอยนะแต่ว่ามันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่คิดเยอะนะครับ <laughs> มาอีกแล้วนะครับไพ่กังวลอนาคตนะครับไพ่ตามใจลิมบิกเนี่ยโอ้โหตัวนี้ก็ตัวแสบเลยนะสำหรับความรักนะครับความคาดหวังสูงเกินไปนะครับความเป็น perfectionist นะครับโอ้เขาแบบแทบจะโอเคอยู่แล้วเป็นมองเขาสิไปมองอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นฝั่งคุณทำก็ไม่ดีนะครับถ้าเป็นฝั่งเขาทำเนี่ยอันนี้ก็จำเป็นที่คุณจะต้องนิ่งนะครับใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวนะครับก็คือถ้าเขาคาดหวังกับคุณเยอะเกินไปก็ไม่เอาอ่ะฉันจะเป็นตัวของฉันอย่างนี้แสดงความเป็นตัวของตัวเองไปเลยนะครับเพราะว่าคนคนนี้นะจะเป็นคนที่คุณรู้สึกถูกใจอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับแต่จะมีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับความบอกว่าคาดหวังความสมบูรณ์แบบความคิดชอบคิดเยอะชอบกังวลอนาคตอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับที่มันจะทำให้ คุณกับเขาเนี่ยความสัมพันธ์มันอาจจะติดกันสักนิดนึงแต่อย่างไรก็ตามมีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวจริงๆนะครับที่เป็นพลังงานลบนะนอกนั้นเป็นพลังงานบวกหมดเลยนะครับคุณจะมีความแบบว่าพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองพร้อมแล้วเขาเองด้วยเหมือนกันนะครับก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเพื่อคุณนะครับพร้อมจะดูแลหัวใจซึ่งกันและกันนะครับมีภาพของการไม่รู้ว่าเพราะว่า เริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยคิดเยอะไปหวังสูงไปไม่เอาปล่อยวางดีกว่ามีพลังงานของการปล่อยวางเข้ามาด้วยนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับและจะทำให้ทิศทางความรักของคุณและเขานะครับของคนที่เข้ามาแบบโอ้โหมาแรงมากเลยนะครับสำหรับชาวโสดเลยนะมีเกณฑ์เลยนะครับที่อาจจะได้แบบว่าตกลงกันไปเลยคบกันไปเลยโอ้ยความรักความสัมพันธ์จะไปอย่างรวดเร็วมากนะครับจะเป็นคนที่คุณถูกอกถูกใจแล้วก็มาแรงมาเต็มโหดวงความรักนี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มาแรงมากๆเลยนะครับมาแรงแล้วก็มาแรงแบบแทบจะทั้งเดือนเลยนะครับสิ่งเดียวที่จะต้องระวังก็คือความกังวลกับอนาคตที่อาจจะมากจนเกินเหตุ นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะถ้าไม่มีตรงนี้ได้ความสัมพันธ์ของคุณจะไปกันเร็วมากแล้วก็ยั่งยืนนานซะด้วยนะครับเพราะว่ามี Hermit มากำกับเนี่ยแปลว่าไม่ใช่ความรักแบบชั่วครู่ชั่วยามอย่างแน่นอนนะครับจะเป็นความรักที่อยู่กันไปยาวๆถึงขั้นแบบว่ามองไปอนาคตร่วมกันอาจจะได้แบบว่าร่วมหอลงแต่งงานอะไรกันเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับดวงความรักของชาวโสดวันอาทิตย์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆเลยนะครับในเดือนสิงหาคมนี้สำหรับชาวโสดนะครับเอาแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบคำทำนายของช่อง Tarot with Tul เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆของหมอตุลก็สามารถกดเข้าไปในช่อง playlist ได้เลยนะครับหมอตุลได้รวบรวมคลิปคำทำนายเอาไว้นะครับดวงทำนายดวงตามราศีดวงความรักตามวันเกิดนะครับดวงครึ่งปีหลังแล้วก็ดวงเนื้อคู่นะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์นะครับหรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวนะครับที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับโดยในช่องทาง Facebook ส่วนตัวจะมีไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วยนะครับสามารถเข้าไปกดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์กับท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงอย่างนี้นะครับออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับผม